มาติดตามอีกหนึ่งคู่นะครับที่สนามสิงห์สเตเดียมครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับสุโขทัยนะครับเกมนี้เนี่ยเชียงรายยังลังเลอยู่ว่าจะส่งชื่อใคร ลงใน การเป็นศูนย์หน้าหรือว่าการเสริมทัพในช่วงที่สองบ้างเพราะว่าก็ได้มาพอสมควรโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติอย่างนี้ข่าวล่าสุดเนี่ยเรนนี่ไปเล่นกับเชียงใหม่
ครับ ใช่
เอฟ ซี แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลือคริสเตียโนดาซินวากับวิลเลียมคาร์บาโยที่เข้ามาใหม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ยังเกลี่ยกันอยู่ว่าจะเป็นยังไง
ครับแต่ล่าสุดที่แบบอัปเดตจริงๆคนที่มีโอกาสไปมากที่สุดคือเครตันแต่ไม่ได้ไปไหนนะ
อืม อืมอืม อ่า
คือเหลือแค่บอลถ้วย
อ่า
เพราะว่าการยกเลิกสัญญามูลค่ามันสูง
ใช่ใช่
แล้วอาจจะต้องเหลือแค่บอลถ้วยเพื่อที่เอาคนที่แบบกระหายลงเล่น
อืมใช่ใช่
แต่เขามองอย่างนั้นนะแต่ว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยถ้า ไม่มีเครตันซิลวานักเตะใหม่ๆที่เข้ามาผมว่ามีโอกาสได้ลงทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่ากามามองดีแล้วเขาคัดเองนะพวกบราซิล
อืม ครับ ครับ
นะครับว่าจะสามารถช่วยทีมเขาได้
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของ นักเตะไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนิดนึง
ครับ ครับ
ในจุดนี้ผมก็มองว่าเป็นจุดที่วัดใจกาม่าเหมือนกันนะ
อืม
ที่ เปลี่ยนตัวเยอะแล้วเจอสุโขทัยซึ่งแน่นอนว่าสุโขทัยสถานการณ์ไม่เหมือนตอนต้นฤดูกาลแล้ว
อืม ครับ
นะพวกเขาต้องการมายันเพื่อมีแต้มจะไม่ใช่เกมบุกง่ายของสิงห์เชียงราย
อ่า ใช่ใช่คู่นี้มองว่า
ผมมองว่า สิงห์เชียงราย
อืม
มีโอกาสชนะมากกว่า
ครับ
ผมยังมองผมยังซื้อใจการแก้เกม
อืม
ในการแบบมองนักเตะของกาม่าว่า
ครับครับ
ว่าที่เขาเลือกมาเขาใช้ได้เลย
โอเคครับ